สวย ก็มาดี เฮ้ยปิดคลิป สวย เฮ้ยอย่าไปโดน ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเหี้ยไม่ไหววะ ถอยเพื่อน โอ้โหจบแล้วไม่ถอยแล้วฮัลโหล มึงมานี่ อะไรมึง เอ้ยสวยเป็นไงแก๊กแม่งโคตรโหดเลยวะ แก๊ก solo queue อะครับ อะไร เฮ้ยรวมกลุ่มเพื่อนสวย สวยเยี่ยม สวย โอ้โหดึงไม่ได้ จบได้ไหมเนี่ย ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ โอ้ดึงไม่โดนเอาเอาเอามาทำไมมาทำไมเอาอะไรแวนอะไรแวนอะไรแวน ก็มาดิแวน อะไรแวน โอ้ไม่ได้วะ อุตส่าห์ดึง flicker อย่างดี ไม่กลับดีกว่าวะ ฮัลโหลเพื่อนไม่สลับเหรอ
An enemy has been
ไม่ได้ฟิกหรอวะ คิดว่ามันจะฟิก ฮัลโหล ทำไมปล่อยกูอยู่คนเดียวเพื่อน สวย ก็มาดิไอ้เหี้ยแก๊ก solo queue อะโคตรเอาเรื่อง <laughs> ไอ้เหี้ยแก๊ก solo queue ตายไหมนะ ก็มาดิ ดึงเล่นเฉยๆเนี่ย
ใจจังกรี
โอ้โห โจ๊ก ฮัลโหล
โอ้ยปวดหัวเว้ย
ปวดหัวหยัง
สอง หนึ่ง
ว่าไปติดไวรัสตัวใหม่มากวะ
เฮ้ย มาติดสองสามคนกันบ่นี่
เฮ้ย ไม่ตาย
มันไปไกล
จับตัวมาเนี่ย
อย่ามานะโควิด
ใช่ว่าปล่อยโควิดได้ไอคอนดิ
<laughs>
ๆก็ตัวใหม่ละโควิดตัวใหม่ไอคอน
อย่ามา มันจะติดฮัลโหล
ติดก็ติด ใจสองเนาะ
เอ้ย นิดเดียว
เพราะฮอเจ้าขอยวัดฮอเจ้า
ดึงไม่โดนวะ
ไปเจออยู่บ่สายอยู่บ้าน
ฮะ
นอกจากกินเหล้าอยู่บ้านสิให้ไปใส่
<laughs>
สูบซะบัดนี้
สุดซะ ซะเคย
ซะพี่น้องคอยน่ะ สูบ จับปลาอู้ยคนเหยียบปลาดุกอ่ะตัวสำแขนอ่ะเหยียบจำลงเลย
สวย เฮ้ย
เหยียบเหยียบเงี่ยงมันน่ะ
สวยไปได้อยู่
อ๋อ นี่ได้บ่นี่
อะไรมึง มาดิ
ลุกขึ้นยางไปนั่ง
เอาดิ เอามันดิ
แรงมากกินเหล้าเลย
เอาสวย
ก็เต้เนี่ย
คนนี้คนเหี่ยวใส่บ่
บอส เฮ้ยขอพิษเกมไอ้เหี้ย
เอาดิ เอ้ย มันดันกลับ
ส่วนมากเขาสิเหี่ยวใส่แล้วคนนี้
นิดเดียวเอง
แรงมากกินเหล้าเสยเหรอโอ้โหตีนทนทานแห่
เอาดิ เอาดิ โอ้โห อีกนิดเดียว ได้ไหม สวย สวยจัดเพื่อน อืมให้กูตีบ ไอ้เหี้ยติดคลิป สวย
เจอแล้ววะ เจอเลย
เฮ้ยเหี้ยไม่โดน ก็มาดิ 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 เชี่ย ไม่ไหววะ ถอยเพื่อน โอ้โหจบแล้ว ไม่ถอยแล้ว ฮัลโหล
ไอ้หมวนไปใส่เหรอ
มึงมานี่
ไอ้หมวนไปใส่
อะไรมึง เอ้ย สวย เป็นไง แก๊กแม่งโคตรโหดเลยวะ แก๊ก solo queue อะครับ อะไร เฮ้ย รวมกลุ่มเพื่อน สวย สวย เยี่ยม โอ้สุดจัด
อีไปใส่เหมือนวะ
แก๊กแม่งโหดเกิน solo queue ได้วะ <laughs> โถไม่ได้ มันมี ulti ยังวะ สี่ สอง หนึ่ง ชึบ ฮ่าโอ้โห แม่นเกิน ดึง โอ้เฮียเฮียไอ้เฮียกูตายแต่สวยอยู่ เฮ้ยเพื่อนได้อยู่ สวยจัด กูตายไม่เป็นไร เฮ้ย ทีมแม่งเอาเรื่องวะ จะรีแรงตอนไหนวะ ยังไม่ได้ดูเลยวะ
อืม
แต่ตอนนี้กูขอเก็บดาวก่อนแล้วกัน
นี่คือ
รีแรงตอนไหนไม่รู้ แต่ตอนนี้รู้แค่ว่าขอเก็บดาวก่อนแล้วกัน
ฮะ เขาเป็นไง
ชึบ
ไม่หรอก
อุ้ย ไม่มีใครอยู่ ไอ้ชิบหาย โอ้ จบแล้ว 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 เพื่อนไม่อยู่กัน กูก็เข้าผิดจังหวะด้วย ไอ้ชิบหายตายเลย โอ้ย มัน แต่มันก็จะตายหมดแล้วนะ กูรู้สึกว่าแม่ง เพื่อนแม่งได้ใจกันมากเลย <laughs> ได้ใจกันเกิน เข้าไปทีละตัวฮัลโหล มึง มึงจะรอดเหรอเพื่อนเข้าไปทีละตัวแบบนั้น อือหือ
เป็นไพ่
โอ้โห โอ้โหเนิร์ดจัด
ฮะ
เนิร์ดจัด
มีอยู่
ไอ้เหี้ย
บ่ถึง มีอยู่สองร้อย
โอ้โหถอยเลย ได้เหรอ เฮ้ยน่าจะได้
เขาเล่นไพ่
โอ้โหเหี้ยดึงดักไม่ได้
เลิกแล้ว
สี่
อ่า
สาม สอง
เล่นเพราะมันจะบ้านเลยพวกไม่ได้กินตัว
หนึ่ง สวย
เขาเล่นเขาก็ได้เงินดิ
ผมไปสั่น
โอ้โหดึงไม่ได้อีก
ตาฟ้าปวดเลย
ฮะ
ตาฟ้าปวด
จบได้ไหมเนี่ย
ไปดูกัน
มีแจ็คกินนะแจ็คไม่ลง
แจ็ค ตัวดู
ไอ้นั่นนะแจ็คกินออมวงนะ อืมออมออม
ก็มาดิ
ไม่แจ็ค
ก็มาดิก็มาดิ
อ๋อคนอื่นเป็นคือของแจ็คลง
ตัวแข็ง
โอ้ดึงไม่โดนว่ะ
ดวงไฟเสีย
เอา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 มาทำไมมาทำไมเอาอะไรแวนอะไรแวนอะไรแวน ก็มาดิแวน อะไรแวน อะไรของมึงฮัลโหล
ต้องกินหมูอย่างเดียว
เอ้าจบสวย โอ้สุดจัด แก๊กโหดเกิน แก๊กอย่างแรงเลยอะครับ ดึงแม่นเกินแก๊ก
ก็เล่นลายสิ
แม่นสุดจัดประหลัดบอก
ไม่ปอนอยู่
ขนาดปอยังไม่ลาออกยังบอกว่าสุดจัด